สวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูสุภวัฒน์กองขัน เรียนง่ายๆ สไตล์ครูปักนะครับ วันนี้เรามาพบกันในวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องการโดยสารทางเรือนะครับ เวลานักเรียนนะครับต้องลงเรือนะครับ หรือโดยสารไปเที่ยวหรือสถานที่ต่างๆ เราควรมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ให้ปลอดภัยเมื่อเราต้องเดินทางทางน้ำนะครับ ไปติดตามและรับชมกันได้เลยครับผม หนึ่ง ยืนคอยเรือบนฝั่งหรือบนท่า ไม่ยืนคอยบนโป๊ะ ถ้าหากมีคนไปยืนบนโป๊ะเป็นจำนวนมากจะทำให้โป๊ะพลิกคว่ำได้ สอง ขึ้นและลงเรือเมื่อเรือจอดเทียบท่าเรียบร้อยแล้ว และปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด สาม ไม่แย่งกันขึ้นและลงเรือ และไม่โดยสารเรือที่บรรทุกผู้โดยสารจนเต็มลำแล้ว ให้รอเรือลำต่อไป สี่ ควรนั่งที่ให้เรียบร้อย ไม่เดินไปมา และไม่นั่งบนกาบเรือ หรือยื่นอวัยวะออกนอกเรือ ห้า ถ้าเราจำเป็นต้องโดยสารเรือเป็นประจำ ควรหัดว่ายน้ำให้เป็น และฝึกการใช้อุปกรณ์ safety ต่างๆ เช่น เสื้อชูชีพ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน วิธีการปฏิบัติตัวเมื่อต้องเดินทางด้วยเรือนะครับ หวังว่านะครับนักเรียนจะนำไปปฏิบัตินะครับ ในชีวิตประจำวัน วันนี้นะครับครูปลั๊กขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย